ถูกสายพันธุ์มาจากพ่อจากแม่มันต้องเกี่ยว มันเกี่ยวน้อยเกี่ยวมากแค่นั้นแหละ แต่แทนถามว่าแม่ไก่ผมเนี่ยคัดแบบว่าจ่ายลูกเก่งมาเนี่ย สามสี่ปีสองสามปีมาเนี่ย สามสี่ปีมาเนี่ยแล้วมันมีมามีผุดตัวนี้ตัวนึงเนี่ย ก็ถือว่าไม่เยอะนะ ถือว่าชิวๆ ถือว่า โอ้โหมีสามสี่ร้อยแม่ เพิ่งจะเจอแบบใจไม่ดีแม่เดียวอย่างเงี้ยแล้วคัดแล้วเราคัดทิ้งอย่างเงี้ย ถือว่าเปอร์เซ็นต์น้อยมากเลยนะ ไม่ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะสี่ร้อยแม่มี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 หลุดใจไม่ดีมาตัวเดียวเนี่ย ไม่ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ นี่ไม่ใช่หนึ่งในร้อยนะหนึ่งในสี่ร้อยแม่นะ สาเหตุอาจป่วยใช่ไหมมันเป็นไปได้ทั้งหมดแหละครับเป็นไปได้ทั้งหมด แต่อย่างที่บอกอะ สายเนี้ย ใจมันอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกับสายอื่นของผมเข้าใจปะของผมที่ทำเนี่ย ผมไม่ใช่ ไม่ใช่มีแค่สายเดียวนะ ผมบอกแล้วผมรวมไก่มาทั่วประเทศ ผมรวมไก่มาทั่วประเทศ ใช่ปะ มันไม่ใช่มีแค่สายเดียว มันก็มีสายที่เหนียว สายเก่งแต่ว่าใจไม่ร้อยก็มี แต่ถามว่าใจไม่ร้อยเนี่ยมันไม่ใช่ว่า มันจะ ถ้าเบียดไปเบียดมาไปเจอแบบแข็งแข็ง เจอเบียดไปเบียดมาของผมมันก็แพ้ได้ไม่เห็นเลย เพราะมาไหลคอกเพิ่งเป็นตัวนี้อาจเป็นที่ไก่ใช่เนี่ยมันก็ต้องดูไง อย่างที่ผมบอกอะว่า มันก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าคอกพี่มันเป็นยังไงอะไรยังไงแต่คอกพี่มันเก่งมาเรื่อยนะ คอกพี่มันก็เก่งมาตลอดนะไอ้ท็อปก็บอกคอกพี่มันเก่งมาตลอด สายมันเนี่ยเก่งมาตลอด แต่มาโผล่ใจน้อยตัวเนี้ย แต่เราก็ต้องต้องดูว่ามันเป็นเพราะอะไรไง ต้องหาสาเหตุให้ได้ว่ามันเป็นเพราะอะไร แต่ถามว่ากระทบกับโกเซฟฟาร์มไหมไม่กระทบหรอก แม่ไก่ตัวเดียวจากแม่ไก่สี่ร้อยแม่ที่ว่าคัดมาจ่ายลูกเก่งอะ แล้วลูกมามีปัญหาตัวเดียวเนี่ยผมว่าน้อย ก็อย่างถึงอย่างที่บอกอะ อย่างผมยังต้องคัดการจ่ายลูกอยู่เลยอะยังต้องคัดการจ่ายลูกอยู่ทุกวันเนี้ย แล้วถามว่าคนที่ว่าซื้อสายไปอย่างเดียวแล้วไปทำขายอย่างเดียวอะคุณไม่คัดการจ่ายลูกก่อนเนี่ย คุณต้องเจอมากกว่าผมแน่ๆ ถูกปะล่ะ ขนาดผมยังต้องคัดการจ่ายลูกทุกวันเลย แล้วถามว่าผมแพ้ผมก็มาบอกผมไม่ได้อายนี่ผมไม่ได้สนใจยิ่งสร้างความเชื่อมั่นให้คนที่จะซื้อของผมด้วยว่าผมคัดจริง ว่าผมคัดจริง แต่ถามว่าแม่เนี้ยผมเอามาขายลูกไม่ได้แล้ว ยังขายไม่ได้ ผมต้องคัดให้มันให้มันแน่นอนก่อน อย่างแม่เนี้ยผมผมไม่กล้ามาขายลูกหรอกแต่ที่ขายไปแล้วก็ว่าผมไม่ได้นะเพราะผมก็คัดมาแล้ว มองว่าเป็นผลของเกมกีฬากระใส่พันยืนหนึ่งเป็นเพราะตั้งชื่อแจ้เด็ดดวง <laughs> ทั้งใจโกเซมเหมือนเดิมนะโอเค ก็ผมถึงพอกับแพ้ชนะผมไม่ได้ซีเรียสผมคัดแม่ไก่ทุกวันนี้ผมก็ยังคัดแม่ไก่อยู่ ไม่ใช่ว่าผมไม่คัด ถ้าสมมุติว่าอย่างแม่ที่จ่ายล้านอย่างเงี้ยแล้วใจน้อยอย่างเงี้ยนั่นน่ะผมจะเครียด แต่อย่างนี้ผมไม่เครียดหรอกมันเป็นแม่ใจลูกเก่ง มันยังไม่ใช่แม่ใจล้าน เข้าใจป่ะ เข้าใจที่ผมพูดไหม ลองคิดกลับกันดิ นะคนอื่นเขาเอาไปใจดีหมดอะ แต่มันมีใจไม่ดีอยู่ตัวเดียวเนี่ยจากสี่ร้อยแม่เนี่ย แล้วเราคัดแล้วเราหาเจอเนี่ยเราคัดออกเนี่ย เนี่ยเขาเรียกว่าสุดยอดแล้ว เนี่ยเขาเรียกว่าสุดยอดเข้าใจป่ะ เป็นที่อื่นอ่านไม่พูด คือผมไม่ได้กลัวผลกระทบว่าผมขายไม่ได้นี่คนจะซื้อผมก็ต้องเชื่อมั่นในตัวผม และถ้าผมยิ่งสร้างความเชื่อมั่นให้คนเห็น คนก็จะยิ่งเชื่อมั่นผมขึ้นไปอีก ถูกไหมล่ะ หนึ่งในล้าน FC เหมือนเดิมนะสมัยก่อนแต่ละที่ไกลอึดจริงเคยเข้าไปเลี้ยงสนามชนแถววัด กี่ตัวละพันปิด เบอร์ไหนครับ คนจะซื้อเยอะขึ้นนะ หาพูดไปเดี๋ยวท่านโละพี่ดวงจะยุ่ง <laughs> ไม่โละ ใจไม่ดีนี่แต่อันแรกแล้วนะ ตามความคิดนะ เชื่อมั่นและศรัทธาไปยังมีความหวังโอเคขอบคุณมาก ผมก็ทำให้มันดีที่สุดอะ ตัวดีๆไม่พูดถึงเอาตัวไม่ดีมาพูด <laughs> ไก่เป็นพันตัวท่านคัดสุดๆใช่ไหม ทุกอย่างมีเหตุผล ชัดเจนเสมอ ก็ ไก่ท่านสสใจดีมากขอบคุณมากครับแต่ถามว่าพอเราเจอตัวใจไม่ดีเนี่ยเราก็ต้องคัด ลูกปิ่นเล็กชน สี่หมื่นสี่พัน ขอให้ท่านสสอวยพรขอให้ชนะไวๆนะครับแม็กราชบุรี โกเซมฟาร์มโกเซมทั้ง พัฒนาตรงไปตรงมานะ เห็นลูกสาวโพแดงเตะดีมากนะสวัสดีครับผู้ใหญ่เบส คนบอกว่า ไก่ใจไม่ดีแพ้ใจไม่ดีต้องปิดบังจะปิดทำไมล่ะ ตัวนี้ใจไม่ดีก็บอกเขาไปว่าตัวนี้ใจไม่ดีใส่อะไรแล้วก็มีอยู่แล้วนี่ไล่แม่ได้ เราจะไปเราจะไปปิดบังทำไม ใช่ปะล่ะก็ไล่แม่หาแม่มันมาแล้วก็ไม่ไม่ขายแม่นี้แค่นั้นเอง จับลูกหยกผสมอยู่ในไปเข้าป่าชนะเชิงอันกับสิบห้านาทียินดีด้วยครับลอนนี่ชื่นชอบนะโอเคหลานลอนนี่สิบเดือนชนสองหมื่นสองขอให้ชนะไวๆนะครับ หาคู่ยากเพราะไก่เหนียวแล้วบอกใจไม่ดีได้ไง <laughs> สรุปริมน้ำใครเลี้ยงบ้าง จริงครับท่านโกเซมชัดเจนเชื่อมั่นศรัทธาเหมือนเดิมบอกว่าไก่มันต้องเจ็บถ้าใจไม่เจ็บไก่เหล่านี้สู้จน ชอบน้องไว้แต่น้องไว้ไม่ชอบผมทำไงครับ ทำดีมาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครั้งจำไม่ได้ดันจำครั้งที่เราพลาด ของจริงสุดๆนะพูดแบบนี้คนยิ่งชอบนะโกเซมฟาร์มของจริงครับผม ชุดไอเพชรไอพลอยยังเหนียวนะแม่เดียวกันใช่ไหม ฮ่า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  ขนาดแพ้คนยังขอซื้อเป็นร้อย <laughs> แม่ไก่ตัวละสามพันยังไม่มีนะครับ อยากจะได้เลยเดี๋ยวผมวันไหนเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดแล้วก็เข้ามาปิดแล้วกันชอบตัวไหนก็มาปิดแล้วกัน นายพูดแล้วนายไม่ปิดครับอ๋อเรื่องจริงสุดยอดนะสวัสดีบอส ก็ผมไม่กลัวว่าผมจะขายไม่ได้ยิ่งผมชัดเจนผมว่าคนยิ่งชอบ ใช่ปะล่ะ อ่ะใจไม่ดีแล้วก็หาแม่มันออกมาดิ เราจะเอาไปไว้ทำไมอ่ะถ้าเรารู้ว่ามันใจไม่ดีอ่ะ ใช่ไหม เออเดี๋ยวพอหาแม่เจอ หาแม่เจอเดี๋ยวก็เอามาโชว์ แล้วเดี๋ยวจะบอกอ่ะใครจะใครจะร้องลูกแม่นี้ว่ามันใจดีใจไม่ดี <laughs> ชุดโปรร้านดวงใจมันละอ๋อ แดงยังซ่ามีโอกาสทำลูกขายไหมอนาคตนะครับ สายเก้าล้านออกชนนะขอให้ชนะไวๆ ขนาดแพ้พวกต่อคิวจองลูกเลยดีไม่ดีไม่รู้แต่อยากได้คู่ตลอดเวลาครับลูกพี่มันเกินอัตราเลย ถ้าไอ้แจ้เปิดจองลูกผมก็เอา <laughs> หลานลอนนี่รอขนสุดก่อนนะ คอไก่แจ้มีอีกไหมครับเอากิฟออกก็ได้ <laughs> ลอนนี่คู่เกิดน้ำบึงใจลูกเด็ดๆนะโอเค พรุ่งนี้เอาสายเก้าล้านออกครับ ครับผมขอลองลูกแม่นี้ใช่ไหมไก่โกเซมแข้งดีจัด รุ่นพี่มันก็มีไอ้เพชรไอ้พลอยนะ ไอ้แจ้แม่งเตะอย่างเดียวเลยนะ เตะไม่ให้สู้เลยนะ ใครบอกว่าไก่เหนือเตะเยอะๆเจอไอ้แจ้เตะนี่ เอาแม่ชุดรวมได้ลูกใจดีมากนะแข้งสู้เลยนะ แน่สนามใหญ่แน่นะ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่าน บอกลูกใจไม่ดีบอกขายแม่แยกกันแย่งกันซื้ออีก ไปดูก่อนว่าลูกมันเก่งแค่ไหนคุณอนันต์ คุณอนันต์เห็นลูกมันเตะยัง เห็นลูกมันเตะหรือยังว่าลูกมันเก่งแค่ไหนเตะห้าเที่ยวอันแรกเป็นรองอันสองมันขาดเลย ที่เขาอยากได้กันเนี่ยเพราะมันเก่งเข้าใจเปล่า แล้วอย่างที่ผมบอก พอเข้าอันสามเนี่ย มันโดดสังเวียน ผมก็ไม่รู้ว่ามันป่วยหรือมันเจ็บมันป่วยแต่เมื่อกี้คนเลี้ยงแจ้งมาว่าอกเจ็บที่อก ขนาดจับยังร้องเลย อกเหมือนจะเป็นประหลวด ที่เขาแจ้งมาเนี่ย แล้วแม่เนี่ยคือมันเป็นแม่ที่จ่ายลูกเก่งเข้าใจเปล่าที่เขาอยากได้กันเนี่ย ชุดสามแสนตัวเมียตัวละห้าพันครับ ผมรักสอสอมาตลอดครับผมแต่อธิบายให้ฟังไงว่าถามว่าทำไมคนถึงอยากได้เยอะเพราะว่าเขาดูคลิปไง เขาดูคลิปไอ้แจ้เนี่ย คุณคุณอนันต์ลองไปดูคลิปดิแล้วคุณอนันต์จะชอบ สายอาเซมเหนียวสุดนะหลานนับดาวผมโดนหลังเวอร์ยังไม่มีเสียงร้องเลย <laughs> ลูกจอห์นวิก คู่เท่าไหร่สั่งซื้อได้ทางไหน มีน่าจะคู่ละสามหมื่นอ่ะ ลองโทรหาจอนอ่ะผมก็เตะเยอะอันกันหน่อยจากเซียบีท เปิดโปรแม่นี้ผมก็เอาใช่ไหม คลิปดูได้ในกลุ่มอ่ะไอ้ดวงมันลงให้ดูอ่ะ ลองลองลองคุณอนันต์ลองหาดูนะลองดูผมว่ามันเก่งนะ ผู้หญิงผู้ชาย เหรอ เฮ้ย เอาไปกินนมมาแต่โจ้ไอ้รากไอ้นั่นพังหมดแล้วมั้ง
ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ถอนไปให้ตุ่นทำยี่สิบสามไร่
<laughs> ทำเป็นละ
ครับ
หมื่น
หมื่นบาท
ครับ
สามบาท
ค่าอะไร
ผมจะมาไอ้นั่น
เนี่ยได้แต่ไหนวะ
ไอ้ยอดที่ที่ค่าผสมอะพี่
ค่าผสมอะไร
ไอ้ไอ้ไอ้ไม่ใช่ไอ้ชุดแสนห้า
อ๋อ
จะมา
นี่เอาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วให้มาเท่าไหร่แล้ว
ก็เนี่ยเป็นห้าหมื่น
เหรอเอาแค่แสนเดียวพอ เออเอาแสนเดียวพอเพราะพ่อไก่มันพ่อไก่มันมันมันในนี่เอาแค่แสนเดียวพอ
ครบแล้ว ครับครับก็อันนี้
ขอบคุณค่ะ
เออ
เป็นเป็นห้าหมื่น
ถ้าแบบว่านี่เป็นห้าหมื่นเลยค่ะ
ห้าหมื่นโอเคเอาแสนเดียวพอ
ลูกพี่คะหนูจะมีคนถามลูกเคแมนหนูขอฝากห้องนี้
ครับครับ
ได้ก็ฝาก เออ
เป็น
ขอแบบ
ของ
แล้วหนูต้องบอกใครไว้อ่ะ
ก็เดี๋ยวบอยจอนไว้ก็ได้
ได้
เท่าเท่าแล้วเท่าไหร่ครับ
ขอครอบหนึ่ง
ก็ อันนี้เป็นอะไรเคแมรอนนี่ป่ะ
ให้ลูกอะไรที่ว่าเคแมน
เอาจะจะเอามาแบบฝากฝากผสมอะ
เข้าใจไงเอาแม่อะไรมาฝาก
อ๋อน้ำบึ้งค่ะ
เป็นเป็นฝั่ง
เราขายคู่อะไร
ก็ เปิดคู่ละ
ที่เปิดอะ
สองหมื่นสามหมื่น
สองหมื่นเนี่ย
สามหมื่น
สองหมื่นสามหมื่น
อ๋อสองหมื่นสามหมื่น ที่ที่ที่พี่ที่พี่รับผสมมันคิดลูกไก่ตัวละห้าพันอะแต่ว่า แต่ว่าเอาเอาเอาถ้ามันเกินเกินหกตัวก็เอาแค่สามหมื่นอะเอาข้อละสามหมื่นแล้วกันเออ
ได้ค่ะลูกพี่เลย ขอ
แต่จริงๆมัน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 คิดลูกไก่ตัวละห้าพันแล้วแหละ
ครับ
แต่ถ้าได้แปดตัวสิบตัวก็เอาแค่สามหมื่นแต่ถ้าไม่ถึงก็ตัวละห้าพัน เออก็ตามกติกาไปนะ
ครับเอาอเมริกาครับ
เออ
อันนี้ของผมนะ
อะไรอ่ะ
ฝรั่ง
ฉลาม เท่าไหร่
ที่ ที่โทรมามัดจำพี่บิ๊กห้าพันแล้วก็เดี๋ยวจ่ายอีกหมื่นห้า
อ่า อ๋อ
ได้หกตัว
เออยินดีด้วย
งานที่ลงมาไหนอ่ะ ส่งจะมาดูหลานแล้วหาย
เข้าคอกละสองหมื่นนะ สวยไหม หกตัว
ก็สวยดีครับกระดูกดีมาก
แต่ฉลามมันจะต้องดังคอยดูดิปีหน้าฉลามจะต้องดัง
ใช่ครับ ผมมาฝากไว้ห้าแม่ครับ ลูกค้าปิดไปหมดเกลี้ยง
แล้ว
ครับไม่เหลือเลย
ติดทัวอะไรหมื่นห้าสองหมื่น
ก็หมื่นห้าตัวละหมื่นแล้วแต่แม่ครับตัวละห้าตัวละหมื่นหมื่นห้าตัวละหมื่น
สองหมื่นอ่า ก็พอไปได้นะ
ครับ
จัดผสมตัวแจ้คนแย่งกันแน่ใช่ไหมสวัสดีครับ แจ้เก่งไง บอลโลกเชียร์อะไรเลยใครเห็นตัวแจ้แล้วคุณจะชอบใช่ไหมแข้งมันดี มันดีแล้วคู่ต่อสู้ห้าเที่ยวนั้นน่ะมันตีตีแต่ว่าพออันอีกอันหนึ่งมันมันโดดสังเวียน
แล้วอุ้มอ่ะ
มันไม่ได้ร้องนะ มันโดดสังเวียน <laughs> มันโดดสังเวียนอันนี้คือมาเล่าให้ฟังนะ <laughs> เล่าให้ฟังก็เลยต้องหาแม่มันไง
หนูสิทำงาน
กินข้าวกันยังจะโจ้
ยังครับ
แล้วเดี๋ยวไปกินข้าวที่ไหนกัน
พี่สาวบอกว่าเออ
พาไปเลี้ยงไง
ชวนไปกินอะไรที่ไหนไม่รู้
อ๋อมันมีงานอยู่
อ๋อ
เออไปดิไปเที่ยวงานกัน เออไปเดินงานกันไป
เห็น